โอเควัยรุ่นวันนี้เรามาดูเวฟร้อยสิบไอนะครับก็มามุสหน่อยนะครับ เป็นร้อยสิบไอนะครับลูกค้าโยนมาเลยบอกเอาโจทย์ห้าสิบเจ็ดมิลชักห้า นะครับ ก็ทางร้านให้ทางร้านเราคำนวณให้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เรามีตัวเลขนะครับเรา ต้องใช้ก้านอะไรแล้วก็โซ่ขนาดเท่าไหร่ประเก็น หนากี่มิลทศนิยมเท่าไหร่นะครับเราคำนวณออกมาเป๊ะๆอันนี้คือเสื้อเดิมฝาเดิมลูกค้าส่งมาทำนะครับแล้วก็ ระยะเนี่ยเราคำนวณออกมาปุ๊บทำอะไรทันทีนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับอันนี้ก็มาดูหัวลูกกัน หัวลูกเนี่ย มันก็ จะประมาณนี้นะครับนี่มันจะนูนออกมานิดหนึ่งนะครับ ไอ้มีเหตุผลนะครับ ก็นูนไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ฝาเนี่ย เราทำให้นี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ อันนี้คือเดี๋ยวเราทำการเทสโซ่ให้ดูก่อน ดูประเก็นหนา เก็นหนาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วลูกค้าก็บางท่านก็จะถามว่าแล้ว แกนปั๊มน้ำมันเครื่องใช้ได้หรอครับ ใช้ไม่ได้ครับ มีทางเดียวหนึ่งเลยซื้อปั๊มแต่งนะครับหนึ่งตัว หรือ ไม่งั้นก็เอาฝั่งนู้นนะครับไปทำเป็นแบบร้อยสิบเก่านะครับเป็นฉีดเหมือนร้อยยี่สิบห้านะครับคือทุกอย่างจบเลยนะครับ ทีเดียวส่วน เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ฝากัน ขี้เกียจถือนะครับ อันนี้เราจำลองเลย เราขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียว ตัวหมุน น้ำมันปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้เรายังไม่ได้ใส่นะครับแต่ว่าเราคำนวณมาแล้วมันพอดีเป๊ะไม่ต้องห่วงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเรามาใส่ก่อน มาใส่ฝา กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูเลยสดๆเลยนะครับว่า มันพอดีขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ เรื่องเสาเสื้อเนี่ยถ้าหาไม่ได้นะ ผมแนะนำถอดเลยแล้วก็ หาลูกปืนถังคอนะครับ สองตัวตัวเล็กนะครับ ใส่เข้าไปในรูแล้วก็อัดเสาลงไปนะครับตัวเดียวพอนะครับอย่าอัดเยอะ อย่าใช้เยอะนะครับ นี่เลย อันนี้เราไม่ได้อัดนะครับ ก็เสาเสื้อก็ยังพอเหลือนะครับแต่ว่ามันก็เหลือไม่เต็มเกลียวของตัวเมียนะครับอันนี้เดี๋ยวเราล็อกเลย อืม ล็อกสดๆเลยนะครับ ส่วนตัวกิ้งลูกค้าก็จะถามว่าจะทำยังไงทำเกลียวครับแล้วก็ เอาลูกกิ้งเวฟร้อยสิบเหมือนกัน มันจะเป็นตัวกลมๆนะครับใส่ไปเลยนะครับเพราะว่าขนาดมันจะโตเท่านี้เลย เท่าเฟืองปั๊มนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไอ จุดรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยมัน ไม่มีอะไรมากนะครับทำกันง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู นี่ เราก็จะดึงให้ดู หามิล แล้วเราก็จะเอาเฟืองเราลิ้น อันนี้คือแคมทางร้านนะครับ ลูกค้าสั่งทำอ่าสั่งด้วยเราก็จัดให้นะครับ เราก็จะเอาเฟืองเดี๋ยวใส่ให้ดูกัน แต่ว่าเวลาเราประกอบเนี่ย เราก็ต้องใช้ประเก็นตีนเสื้อสักแผ่นนะครับกันน้ำมันรั่วนะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องดูมานะครับเทสให้ลูกค้าดูก่อน ว่ามันเป๊ะขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ขนาดนี้มันยังมีความตึงๆอยู่บ้างเลยนะครับขนาดมันไม่มีน้ำมันนะครับ อ่ะนี่เลยอันนี้เราทำโซ่ให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับว่า เอาไปจะประกอบไม่ได้แล้วก็ใส่ สะพานคงไม่มีใครใช้ตัวกดธรรมดานะครับคงจะเป็นอย่างนี้ ทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้เราใส่สะพาน นี่ วิ่งแบบสบายเลยนะครับนี่เลย ส่วน เดี๋ยวผมจำลองให้ดูก่อนว่า เฟืองมันก็ใช้ได้นะ อันเนี้ยสมมติว่ามันเป็นตัวที่เราทำเป็นยางกิ้งแล้ว รูมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ จะอยู่ประมาณนี้เลยนี่โซ่ตึงๆเดี๋ยวตอนเราใส่กระบอกดันโซ่ใส่สปริงปกติเลยนะครับไม่ต้องไปทำสปงสปริงเบงสปริงเบรกไม่ต้องไปสรรหานะครับใช้สปริงเดิมๆไปหาซื้อของแท้ของใหม่กระบอก ใหม่แต่ว่าเปลี่ยนตรงนี้เป็นซุปเปอร์ลีนนะครับหนึ่งอันพอแล้วก็ให้น้ำมันมันดันปกติเลยแค่นี้ก็ตึงเปี้ยเงียบไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะอันนี้จบละเดี๋ยวเราไปดูตรง ปอกเสื้อก่อนว่า มันเป็นยังไงนะครับ เราดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เคลียร์แล้ว เราก็ย้ายกลับมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นไง นี่เลย ครอบโตนะครับ เราอย่าลืมระเบิดนะครับ ระเบิดเลยนะครับ นี่ประเก็นนาๆเดี๋ยวถอยกลับมาปุ๊บอ่าตีลูกหายพอคุมมิดเป๊ะ นะครับนี่เลยคุมแล้วก็หลบ ตีลูกอยู่นี่นะครับพอดีกระปอกเลย อะไรจะพอดีขนาดนี้นะครับเราคำนวณให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เราก็มาดูก้านชนไหม นี่ นี่นะครับ หลบให้เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวนะครับคือเซตเนี้ย ลูกค้าเอาไป ประกอบได้เลยนะครับเอาไปเปิดพอร์ตก่อนแล้วก็ประกอบนะครับเอออย่าลืม ล้วงแข้ง หนึ่ง ล้วง รูข้างในนะครับเพราะว่ามันครอบโตมานะครับหนึ่งแค่นี้พอแล้วก็เอาไปเปิดพอร์ต ประกอบได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเพราะว่า มันผ่านทุกจุดแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องเอาแข้งไปทำก็ดีนะครับ คือของแต่งอ่ะ มันก็สู้เป็นของเวฟร้อยสิบ ไม่ได้นะครับของร้อยสิบของแท้นะครับเอาไปทำใส่เฟือง แล้วก็ใส่ อ่าลิ่มเฟืองปกติอันนั้นน่ะดีที่สุดจบที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครขี้เกียจอยากประหยัดงบก็ของแต่งจบนะครับมีหลายสำนักไปหาซื้อเอาเองนะครับผมไม่มีขายไม่ขายแล้ว เสร็จให้อย่างเดียวนะครับนี่เลย นี่โซ่ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวใส่ไปปุ๊บมันก็จะตึงกว่านี้เดี๋ยวเราใส่ประเก็นมันก็จะมีค่าตึงกว่านี้สักนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยว run-in ไปเดี๋ยวโซ่มันก็ยืด สักแป๊บนะครับแต่ว่าเนี้ยใส่ใส่ง่ายใส่ได้นะครับเดี๋ยวประกอบเครื่องล้างเครื่องยังไม่ใส่น้ำมันเครื่องประกอบเฟืองก็จบ แค่นั้นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ โจทย์ห้าสิบเจ็ดมิลชักห้า ประกอบง่ายหนึ่งเลยอึดแน่ๆคันนี้ ก้านสั้นแรงแต่งับลูกเสียไวก้านยาว แรงไม่เท่าแต่ทนแต่ใช้งานได้นานแล้วก็ได้ดีๆก็ไม่ขี้เหร่แรงนะครับบอกเลยนะครับ เอาไปเลยนะครับจบๆเซตนี้ จะซื้อค่าส่งทำติดต่อมาเราจัดให้นะครับหรือจะส่งสเต็ป รถอะไรก็ได้เอามาเราคำนวณได้ทุกจุดไม่ต้องห่วง ไม่ต้อง